ไปไปไป ไม่ไหวได้ไงจะเข้าเส้นแล้ว ระวังลื่นนะทรายหน้าโรงเรียน สู้ครับ สู้ครับ ไปไปสู้สู้ สู้ครับ
คนดีมี5ถ้วยเหรอ
ใช่แล้ว สู้ๆครับ
เห็นพี่นุยัง
ยัง รุ่น40นะ จะไปคิดอะไรตัดพี่เพชรไปด้วยพี่เพชรก็ลง <laughs> พี่เพชรรุ่น40อาจารย์มาแล้วอาจารย์ สวัสดีครับสู้สู้สู้
สู้ๆขอบคุณครับเนี่ย
สู้ครับ สู้ครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว สู้ครับจะถึงแล้ว <laughs> จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
หมดแรงแล้วค่ะ
สู้ๆครับจะถึงแล้ว สู้ๆครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
วิ่งกี่โล
5 โลครับ สู้ๆพี่กิฟซี่ สู้ๆครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเห็นเส้นชัยแล้ว เอาพี่หมอมาไกลจัง เหนื่อย สู้ๆจ้า สู้ๆครับสู้ๆครับ เดี๋ยวตามถ่ายนะวิ่งไปก่อน สู้ๆครับ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น พี่นุใส่เสื้อสีอะไรสีเหลืองปะ สู้ครับ <laughs>
อีกไกลไหมคะ
สู้ครับนิดนึงนิดนึง
นิดเดียว
<laughs> สู้ๆครับนิดเดียว
นิดเดียวหมดแรงเลย
ตอนนี้ภารกิจ ตามเชียร์ทีมงานครับ
อ๋อจะถอยรถใช่ไหมคะ กลัวหมาไปไล่หนู อ๋อ
อ๋อ
หมาไม่กล้ากัดหนูหนูกัดตอบ
มาแล้ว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 พี่โนมาแล้ว พี่โนมาแล้ว
เหลืออีกเยอะเลยค่ะคุณป้า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เร่งหน่อยแม่
สู้ๆครับสู้ๆครับ อ่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไป ไป
ไปอีกนิดเดียว
เอาน้ำไหม
สู้ครับจะถึงแล้ว สู้ครับจะถึงแล้ว สวัสดีครับ สู้ครับ ทีม pacer สาวสวย สู้ครับสวัสดีครับครับใช่ครับ สู้ๆครับจะถึงแล้ว go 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 ครับ สวัสดีครับ ไปไปจะถึงแล้ว ไหนพี่วิทย์อ่ะ ไปตามหน่อย สู้ครับสู้ๆครับ
ค่ะ ไม่มีคนนี้ไปตามกันปะ
ไม่พอดีไม่ตามใช่ไหม
ฮะ
โอเคเดี๋ยวไปตามเองก็ได้
เดินไปก็ได้
เดินเป็นเพื่อน สู้ครับสู้ๆครับจะถึงแล้ว ไอพี่อัน สู้ครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว สู้ๆครับ สู้ๆครับจะถึงแล้ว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 
อู้มารับพี่นุเกือบ300 เมตร
บ่นบ่น เนี่ยถือว่าครูดาว
ไม่หลักแรงหนูไม่มีหมดแล้วเนี่ย
หมดหมดหมด
วิ่งเมื่อกี้วิ่งตามวิ่งไม่ไหว
สู้ๆครับ กะว่าจะวิ่งตามไม่ไหวเดี๋ยวหมดจริงๆนะโดนสะพานนวดนะสู้ๆครับ
พลาดเลยกินกล้วยแค่ครึ่งลูกเลย
หมดแรง
โยเกิร์ตก็ซื้อมาลืมกิน
ดูนะคนบนนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินไป รับ หัวหน้าคอกวัว สู้ๆนะครับ <laughs> จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ยางเสร็จแล้ว
สู้ๆครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วเป็นไรเนี่ยครับ จะถึงแล้วสู้ๆครับ สู้ๆครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เนี่ยถ่ายช่วงนี้ก็ดีเพราะเขาจะได้ไม่เห็น
ครับโอ้เจอ FC นะครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวนะอีก <laughs> นิดแล้วนิดอีกนะ สู้ครับสู้ๆครับจะถึงแล้ว ดีใจนะครับเจอ FC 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 ทัก สู้ๆครับจะถึงแล้วอย่าเดินสิ <laughs> อย่าเดินสิอายกล้องอายกล้อง อีกนิดเดียวเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ยนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้เก่งมากโอ้โห โอ้ วิ่งเท้าเปล่านะครับ เนี่ยคน
ถ้าหนูวิ่งหนูคงไม่ได้อะเจ็บๆอะ เท้าเปล่าเลย
สู้ๆครับ
เห็นยังพี่ปีศาจ
อย่า สู้ๆครับ สู้ๆครับ อีกนิดเดียว
ครับผม ไม่ใช่โดนสะพานนวดจนตัวตึงหมดแล้วอะ
สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
วันนี้ไปรายงานตัวยัง
จะยัง
มันไม่ต้องรายงานตัวเนาะ
ใช่ สู้ๆครับ
เสียใจปะ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
พี่ดูแลหนูไม่ได้กินหนูนะบอกเลย
สู้ๆครับสู้ๆครับ